เดินทางมาถึงเดือนเก้าและวันที่เก้าของปีแล้วนะ ขอให้ชีวิต เดือนเก้าก้าวหน้าทุกเรื่องที่ตั้งใจ ทำสิ่งใดขอให้สำเร็จ เก้า ก้าวข้ามอุปสรรค พบเจอแต่หนทางที่ราบรื่น เก้า ก้าวไปสู่ความมั่งคั่ง ร่ำรวยเงินทองและโชคลาภ เก้า ก้าวอย่างมั่นใจ สุขภาพแข็งแรงทั้งกายใจ เก้า ก้าวด้วยรอยยิ้ม เจอแต่คนดีและมิตรภาพงดงาม เก้า ก้าวสู่ความสุขที่ยั่งยืน ไม่หวั่นไหวต่อปัญหา เก้า ก้าวเดินอย่างมีแสงสว่าง ชีวิตเต็มไปด้วยพลังบวก เก้า ก้าวสู่ความสำเร็จใหม่ๆ ในทุกก้าวของชีวิต เก้า ก้าวไปพร้อมความรัก ความอบอุ่น และกำลังใจเสมอ